วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พี่จงจะมาพูด เรื่องผักที่มีประโยชน์นะคะ วันนี้มาพูดเรื่อง ผักสีขาวสองชนิด นะคะ ผักสีขาวสองชนิดนี้ถือเป็นเครื่องเคียงยอดนิยมในหลายเมนูทั่วโลก นอกจากรสชาติที่ช่วยเพิ่มความอร่อยแล้ว ยังมีสรรพคุณทางสุขภาพที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานแบบดิบ ซึ่งช่วยรักษาสารอาหารและสารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์ได้มากกว่าการปรุงสุก นั่นคือกระเทียมและหัวไชเท้า ผักที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อต้องการดูแลสุขภาพอย่างครบถ้วนและธรรมชาติที่สุดนะคะทุกคนนะคะ กระเทียมเป็นพืชชนิดหนึ่งในตระกูล อัลเลียมนะคะ กระเทียมเป็นพืชอาหารหัวทรงกลม ที่ปลูกเป็นไม้ยืนต้น พบได้อย่างกว้างขวางทั้งในยุโรป เอเชีย อเมริกาเหนือและแอฟริกาเหนือ กระเทียมถือเป็นหนึ่งในสมุนไพรไม่ลับจากธรรมชาติที่ทรงคุณค่าเป็นส่วนประกอบในอาหารต่างๆมากมายเลยนะคะ ประโยชน์ทางสุขภาพของกระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวม LDL และไตรกลีเซอไรด์ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระโดยสามารถกำจัดอนุมูลไฮดรอกซิลได้ดีค่ะ กระตุ้นการละลายลิ่มเลือดในร่างกายทั้ง ในคนปกติและ ผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน กระเทียมยังยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ลดการเกิดลิ่มเลือด ลดความดันโลหิต เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และการไหลเวียนของเลือดฝอย มีฤทธิ์ต้าน จุลชีพและแบคทีเรีย ได้หลากหลายชนิด มีประโยชน์จริงๆนะคะทุกคน กระเทียมต้านมะเร็ง ศาสตราจารย์มาริต ออกเตอร์ไลท์และคณะจากมหาวิทยาลัย TNU ประเทศนอร์เวย์พบว่าสารสกัดจากกระเทียม สดสามารถกระตุ้นกลไกจำกัดเซลล์ที่ผิดปกติซึ่งเกี่ยวข้อง กับการเกิดมะเร็งโดยมีแนวโน้มเป็นประโยชน์ ต่อมะเร็งหลายชนิดเช่นลำไส้เต้านม และต่อมลูกหมาก โอ้ ต้องไปกินกันแล้วนะทุกคน ต้องไปหามาทานนะคะ ต้องทานแบบสดนะคะ ไม่ใช่ทานแบบปรุงนะคะ จะได้ประโยชน์มากกว่าจ้า แม้ผลวิจัยส่วนใหญ่มาจากการทดลองในสัตว์ แต่การทบทวนงานวิจัยในมนุษย์ 83 ฉบับ ก็พบผลดีต่อสุขภาพรวมถึงการต้านมะเร็ง อย่างไรก็ตามควรระวังว่าเมื่อกระเทียมถูกทำให้แห้งด้วยการแช่แข็ง ประสิทธิภาพ จะลดลงว่าไม่ควรเอาไปแช่แข็งนะคะทุกคน ควรทานแบบสดและแบบดิบนะคะ จะได้ประโยชน์เยอะเลย ทั้งนี้งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าการบริโภคกระเทียมสดมากกว่า 2 กลีบต่อสัปดาห์อาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งได้ ว้าว ดีมากเลย แค่ 2 กลีบเองนะคะ 2 กลีบต่อสัปดาห์ไม่เยอะนะคะ ควรทานนะคะทุกคน ควรดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะ อันนี้เขามีผลวิจัยมาแล้วนะ พี่จงไม่การันตีเด้อ เพราะว่าอันนี้เราก็นะ เอาเรื่องดีๆมาบอกต่อนะคะ ทั้งนี้งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าการบริโภคกระเทียมสดมากกว่า 2 กลีบต่อสัปดาห์ เห็นไหม 2 กลีบต่อสัปดาห์ไม่เยอะนะคะ อาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งได้ เขาแค่บอกว่าอาจช่วยนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าช่วยได้ 100% นะคะ มีบอกว่าอาจช่วยนะจ๊ะ และก็ยังมีบอกว่าแม้ว่ากระเทียมจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะกระเทียมจะไปทำให้เกิดระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอาการปวดท้องได้ ปริมาณที่รับประทานเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพคือวันละ 1 ถึง 2 กลีบ 1 ถึง 2 กลีบ อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าสัปดาห์ละ 2 กลีบ แต่วันนี้บอกว่า อ้าว วันละ 1 ถึง 2 กลีบ เอาแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะจ๊ะ คนอาจจะไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็สัปดาห์ละ 2 กลีบ ถ้าคนที่ชอบทานเผ็ดก็ เพราะกระเทียมมันมีรสเผ็ดนะคะ ก็ 1 ถึง 2 กลีบเนาะ เอาไว้กินเคียงกับอาหารนะคะ อาหารปัจจุบันของเรานี่แหละ ประจำวันของเรานี่แหละเนาะ ลองดูนะคะ เผื่อว่านะอะไรอะไรจะดีขึ้นเลือดฝาด <laughs> เลือดฝาดนะคะไม่ใช่เลือดสาดเนาะเลือดฝาดอาจจะได้หมุนเวียนดีขึ้นใช่ไหม กินกระเทียมอย่างไงให้ได้ประโยชน์นะคะ ก็ต้องกินกระเทียมสดนะคะ ในกระเทียมดิบหรือกระเทียมสดจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ รวมทั้งสารอาหารอื่นๆมากกว่ากระเทียมที่ปรุงผ่านความร้อนแล้วนั้นเพราะความร้อนไปทำให้ นะ ทำลายสารออกฤทธิ์ต่างๆนะให้ลดน้อยลงดังนั้นการกินกระเทียมสดจึงได้รับสารอาหารมากกว่านะคะ ก็เอาตามนั้นนะคะคุณผู้ชายส่วนใหญ่ชอบกินเนาะแต่กระเทียมนะพอกินแล้วมันก็จะมีกลิ่นปากนะคะ ต้องไปหา อะไรมา ดับกลิ่นปากหรือว่าแปรงฟันนะคะแปรงฟันทุกครั้งนะคะหลังกินกระเทียมนะจ๊ะเพื่อนะคะ <laughs> คนอยู่ใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงข้างๆอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคนเอาผักที่เป็นยามาฝากอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ ถ้าว่าข้อเสียของการกินกระเทียมสดคือในบางคนอาจมีอาการแสบท้อง หรือระคายเคืองกระเพาะอาหารหากใครมีปัญหาเช่นนี้และไม่สามารถกินกระเทียมสดได้แนะนำให้กินกระเทียม ปรุงสุกแทน ก็ได้นะจ๊ะ การกินกระเทียมที่จะได้ผลดีก็คือการสับหรือบดกระเทียมก่อนกินนะต้องสับหรือบดก่อนกินจะได้ ผลประโยชน์เยอะนะคะแม้พบสารอัลลิซินในกระเทียมสดแต่ถ้ากินกระเทียมทั้งกลีบอาจไม่ได้รับสารชนิดนี้เท่าที่ควร เป็นอย่างนั้นไปนะคะทุกคน กลีบกระเทียมถูกสับตำบดซึ่งเป็นการทำลายผนังเซลล์ของกระเทียมให้บด ปล่อยสารอัล ลิซินออกมา หมายความว่า ยิ่งสับ หรือบดละเอียดเท่าไหร่สารชนิดนี้ก็ยิ่งออกมามากขึ้นเท่านั้นเป็นอย่างนั้นไปแต่ก็อาจจะมีรสชาติฉุนกว่าปกติด้วยหากใครรับประทานไม่ไหวก็สามารถ บดกระเทียม กับเกลือเล็กน้อยเพื่อช่วย ลด รสชาติที่รุนแรงเนาะนะ ก็บดดีกว่าเนาะเราบดนั่นแหละเนาะใส่เกลือนิดหน่อยเนาะก็ไม่ต้องเคี้ยวนานๆใช่ไหมทุกคน เคี้ยวนี่ก็มันก็จะส่งผลกับกลิ่นเนาะทั้งกลิ่นทั้งเผ็ดด้วยนะคะ ถ้าเป็นพี่จงกินพี่จงก็ต้องบดนั่นแหละ ไม่ใช่ฟันไม่ดีนะ <laughs> ฟันไม่เข้า <laughs> นะคะทุกคนมีใครนะฟันไม่เข้า <laughs> เขามีการบอกว่าพักกระเทียมไว้ 10-15 นาที หลังสับ หลังสับพักไว้ก่อนเนาะ หลังจากตำบดหรือสับกระเทียมเสร็จแล้วให้ปล่อยกระเทียมทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีก่อนนำไปปรุงอาหารหรือจะนำไปแช่ในน้ำอุ่น 10-15 นาทีก็ได้จะช่วยเพิ่มปริมาณสาร อัลลิซินให้มากขึ้นโอ้ อย่างนั้นนี่เองนะคะกินให้ถูกวิธีนะคะทุกคนแล้วจะได้ ผลประโยชน์จากกระเทียมเยอะแยะมากมายนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งนะคะต่อมลูกหมากเต้านมและทำให้เลือดฝาดหมุนเวียนดีด้วยนะคะทุกคนก็ควรรับประทานนะคะเรารู้แล้วว่ากระเทียมมีประโยชน์นะทุกคนก็ทานอยู่แล้วแหละเป็นอาหารประจำวันอยู่แล้วแหละกระเทียมนะคะทุกคนก็ทุกบ้านทุกครัวเรือนก็ต้องกินอยู่แล้วเนาะกระเทียมเนาะแต่ยังไม่รู้ว่า ประโยชน์ของมันนะคะเราควรทานแบบดิบแล้วก็ควรเอามาสับเอามาบดนะคะยิ่งบดเท่าไหร่นะคะสารที่ว่านั้นมันก็จะออกมาที่สารที่มีประโยชน์ที่สุดเนาะมันก็จะออกมาให้เราได้รับผลประโยชน์ได้มากที่สุดนะบางคนก็แค่เคี้ยวนะกินกับ เคียงกับอาหารประจำวันอะไรอย่างนี้เนาะบางคนก็ชอบทานเนาะ และมีการแนะนำเพิ่มเติมนะคะหากจะกินกระเทียมสุกให้ปรุงด้วยไฟอ่อนๆนะคะไม่ควรปรุงด้วยไฟแรงนะคะอย่างคนที่เขาผัดกะเพราใช่ไหมก็ต้องเอากระเทียมไปเจียวจนหอมนะอันนั้นคงไม่ได้ประโยชน์ได้แค่รสชาตินะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถกินกระเทียมสดได้เพราะมีอาการแสบท้องหรือกังวลเรื่องกลิ่นปาก เราสามารถปรุงกระเทียมให้สุกโดยผัดไฟอ่อนๆอบตุ๋นหรือผสมกระเทียมลงในอาหารเมื่อใกล้จะสุกแล้วแม้ว่าสารอัลลิซิน บางส่วนจะถูก ความร้อนสลายไปบ้างแต่ก็ยังได้รับประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพอยู่พอสมควรนะคะทุกคนเข้าใจตามนี้เนาะ โรคที่ห้ามกินกระเทียมมากเกินไปใครบ้าง ควรเลี่ยงนะคะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ คนที่เป็น โรคชนิดไหน คนกลุ่มนี้ควรระมัดระวังการกินกระเทียมในปริมาณที่มากเกินไป รวมทั้งสารสกัดกระเทียม เพราะอาจส่งผลต่ออาการเจ็บป่วยได้ดังนี้นะคะ ผู้ที่มีอาการแพ้กระเทียมทั้งคนที่แพ้กลิ่นและแพ้สารในกระเทียม ผู้ที่เป็น โรคกระเพาะนะเพราะกระเทียมมีกรดแก๊สในตัวเองกินมากไปอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารหรือแสบท้องมากขึ้นได้นะคะ ผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน เพราะ กรดแก๊ส ในกระเทียมอาจทำให้อาการแสบร้อนนะกลางอกนะกำเริบขึ้นได้นะคะ ไม่ควรกินนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ คนที่มีอาการตาแดง เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ร้อนรสฉุน ซึ่งอาจทำให้อาการ มากขึ้นนะ มีอาการมากขึ้นนะคะ ผู้ที่เป็นความดันโลหิตต่ำ คนที่เป็นความดันโลหิตต่ำก็ นะ ไม่ควรรับประทานเยอะเกินไปนะคะ หรือผู้ป่วย โรคความดันโลหิตสูงที่ รับประทานยาลดความดันโลหิตอยู่เนื่องจากกระเทียมมีสรรพคุณช่วยลดความดันดังนั้นหากกินกระเทียมมากเกินไป หรือกิน รวมกับยา ลดความดันอาจ ไปทำให้ความดันต่ำ มากกว่าเดิม ว้าว ไม่ดีนะคะ ฟังไว้เด้อ ผู้ที่เตรียมตัวผ่าตัดนี่ คนที่เตรียมตัวผ่าตัดก็ไม่ควรจะรับประทานกระเทียมนะคะ ควรหยุด รับประทานกระเทียมนะคะ อย่างน้อย2สัปดาห์ก่อนผ่าตัด เพราะกระเทียมอาจทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้า อ๋อ ไม่ดีนะคะ เสี่ยงต่อภาวะเลือดหยุดไหล ยากหลังผ่าตัดนะคะ เลือดหยุดไหลยากนะคะ เลือดไม่หยุดง่ายนะคะ หลังการผ่าตัดนะคะ อีกทั้งยังมีผลต่อระดับ ความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือด โอ้ ไม่ดีนะคะ ผู้รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ เช่น ยา วา ฟาริน ยา วาฟารินนะคะเป็นยังไงพี่จงไม่เคยกินนะคะเพราะกระเทียมมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือดเช่นกันซึ่งเสริมฤทธิ์กัน และอาจทำให้เลือดออกมากขึ้นว่าไม่ดีนะคะต้องระมัดระวังนะคะผู้ที่ใช้ยานะคะนะผู้ที่ใช้ยาบางชนิดเช่น แอสไพรินนะคะแอสไพรินก็ทานไม่ได้นะคะซึ่งมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดผู้ป่วยเบาหวาน ที่รับประทาน ยาลดน้ำตาลในเลือดไม่ควรกิน ยารวมกับสารสกัดจากกระเทียมเนื่องจากจะยิ่งไปลดระดับน้ำตาลให้ต่ำลงนะไม่ดีนะคะโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เรายังไม่หมดนะคะจาก ผักเป็นยานะคะจากผักเป็นยานะคะ ผลประโยชน์จากกระเทียมยังไม่หมดลงนะคะแต่เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ติดตามด้วยดีตลอดมานะคะขอกล่าวคำว่า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย